มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับ สำหรับประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ก็จะเริ่มต้นจากเรื่องราวของโควิด -19 นะครับแต่ว่าเป็นการสู้เป็นการตัดสินใจสู้ของคนที่ประสบ ปัญหาว่าโควิด -19 ระบาดและก็ทำให้เกิดพิษเศรษฐกิจนะครับทำให้เกิดการ ว่างงานตกงานครับแต่ว่าคนนี้เขาเป็นคนสู้ชีวิตครับก็คือไม่ปล่อยให้โควิดขวิดชีวิตของตัวเองจนล้มเหลวแต่ว่าเขาพลิกผันครับนั่นคือหันมาสู้ชีวิตด้วยการ ออกแบบชีวิตใหม่ครับจากหมอลำครับกลายเป็นหนุ่มแกร็บครับส่งอาหารครับนะฮะ รับส่งอาหารเพราะว่าถ้าเผื่อปล่อยให้ตัวเองอยู่ว่างๆก็จะเฉามีโอกาสเฉาแล้วก็ไม่มีรายได้ด้วยแล้วก็จะทำให้จิตตกนะฮะ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ครับเขาก็เลยเข้ามาสู้ชีวิตเมื่อเจอพิษเศรษฐกิจงานหดครับจับเสื้อเพชรระยับ ระยิบระยับสวมใส่แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ครับแกร็บครับเป็นหนุ่มแกร็บส่งอาหารครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดเลยครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานบอกว่าจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกที่3นะครับส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการคนทำงานที่หลากหลายอาชีพต้องหยุดกิจการและก็ตกงานจำนวนมากครับโดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานบันเทิงจะได้รับผลกระทบหนักที่สุดครับซึ่งที่จังหวัดเลยก็มีหนุ่มหมอลำได้รับผลกระทบตกงานเป็นเวลานานจึงตัดสินใจสมัครขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารโดยไม่ยอมทิ้งคราบอาชีพเก่าคือ หมอลำครับในการคว้าชุดแสดงหมอลำสวมใส่ขณะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารด้วยนะครับแม่เป็นชุดหมอลำสีเขียว <laughs> ตามแกล็บเลยนะครับ คนนี้ก็คือคุณบุญรอดครับ ผลาผลอายุ 33 ปีเป็นหนุ่มใหญ่ครับอาชีพเป็นนักร้องในวงหมอลำคือหนึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของจังหวัดเลยครับก็เลยสมัครเข้าเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ส่งอาหารหรือว่าเป็นไรเดอร์กับไลน์แมนครับสร้างความฮือฮาให้แก่ผู้พบเห็นด้วยการนำเสื้อสีเขียวที่เคยสวมใส่ตอนขึ้นแสดงหมอลำบนเวทีนะครับมาเป็นเครื่องแบบสวมใส่ขณะที่ประกอบอาชีพเสริมใหม่ด้วยสีสันและก็เครื่องประดับที่แม้พอต้องแสงก็ระยิบระยับบนเสื้อครับ ทำให้เสื้อที่สวมใส่นี้เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากครับนะฮะ ผู้สื่อข่าวเองเข้าไปสอบถามกับทางด้านคุณบุญรอดครับนะพอสอบถามนี่ก็ตอบเป็นภาษาหมอรำเลยนะครับ <laughs> หมอลำเลยนะฮะ บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ประกอบอาชีพเป็นนักร้องหมอลำและก็ร้องเพลงตามสถานบันเทิงกลางคืนครับก็มีงานทำอยู่เสมอต้นเสมอปลายก็พอมีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวได้นะครับแต่หลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นี้สมาชิกในวงทุกคนก็ตกงานครับ ต่างก็ หอบหม้อแหกแตกกระโปนะครับแยกย้ายกันไปส่วนตนเองก็ได้ไปสมัครเป็นพนักงานขับรถจักรยานยนต์ส่งอาหารในเขตเทศบาลเมืองเลยและก็พื้นที่รอบนอกครับ พอดีมีเสื้อหมอลำสีเดียวกับสีต้นสังกัดคือสีเขียวครับจึงนำมาสวมใส่ทำงานเพราะว่ายังรักและก็คิดถึงอาชีพหมอลำ ขับรถไปก็ร้องลำทำเพลงไปห่วยแมนบ่เหรอเขาสิบ่ว่าให้บ่น้อนะครับผม <laughs> แม่นแล้วปกติอยู่บ่เหรอเสวัน ก็เลยอยากจะฝากถึงครับเพื่อนร่วมงานวงหมอลำหรือว่าวงดนตรีคนกลางคืนนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งตอแตนะครับผม ให้หางานอื่นทำไปก่อนอย่าอยู่เฉยๆครับยิ่งอยู่เฉยๆยิ่งเครียดครับเดี๋ยวก็จะได้โรคซึมเศร้าไปนะครับแต่ว่าเสียดายว่าทางด้าน นักข่าวเองก็ไม่ได้สอบถามว่า อาชีพนี้นะครับรายได้เป็นอย่างไรพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้หรือไม่นะครับนะฮะ แต่ว่าก็ได้ข้อคิดนะฮะได้ข้อคิดคือว่าการที่เราตกงาน ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับก็คือต้องมองหาอาชีพใหม่เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสสร้างอาชีพใหม่ขึ้นมานะครับและเขาก็มีปฏิภาณไหวพริบนะครับเพราะว่าทางด้าน Grab หรือว่า Line Man นี่ก็เขาสวมเสื้อสีเขียวอันนี้ก็สวมเสื้อเขียวเหมือนกันแต่ว่าเป็นเสื้อเขียวจากคณะหมอลำที่ตนเองเคยสังกัดครับนี่ก็เป็นยุทธวิธีของการแก้ปัญหาที่ดีอย่างหนึ่งครับ ก็ถือว่าแม่ ข่าวนี้ก็อยากจะนำเสนอเพราะว่ามีหลายคนนะครับที่ พูดง่ายๆว่าก็เป็นคนที่แก้วิกฤตอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับนะฮะ ก็มีการทางออกให้แก่ตนเองได้หลายรูปแบบนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการที่เราแก้วิกฤตให้เกิดเป็นโอกาสนะครับ ในขณะเดียวกันผมเองก็ได้รับเรื่องจาก ชุมชนว่าปัจจุบันนี้นี่ชุมชนเรา ทุกอย่างตอนนี้ครับมีการว่าจ้างหมด แล้ว คนในชุมชนนี้คือพูดง่ายๆว่า เหมือนมีงานแต่ไม่ทำงานครับผม มีงานให้ทำถ้าเผื่อ บางทีจ้างก็ยังไม่ทำเลยนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้ยาบ้าระบาดในชุมชนมาก นี่เป็นข้อมูลที่ผมได้รับ เข้ามานะครับและก็ไม่ได้เป็นเฉพาะที่อุบลเรานะครับเป็นอย่างนี้ไปทั่วทั้งประเทศครับตอนนี้ยาบ้าระบาดหนักครับ ก็ คงต้องฝากไปถึงเห็นท่านผู้ว่าเองก็ขึ้นป้ายคัดเอาท์ขนาดใหญ่นะครับรณรงค์การปราบยาบ้าครับ นะฮะตอนนี้เป็นปัญหาอย่างมากทีเดียวนะครับ ไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธนะครับ ซึ่งก็เป็นอู่ที่มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง 30% นอกจากนั้นเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และชิ้นส่วนที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับ และก็รวมไปถึงการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ครับแล้วล่าสุดนี้อุบลสวิตนะครับ1997เสียแจ้ครับไพบูลย์คำศรี ตอนนี้เพิ่ม การให้บริการอีกครับก็คือเป็นตรอนะครับเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดบริการแล้วครับทุกวันครับตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นเปิดบริการเรียกว่าอย่างครบวงจรครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส LPG NGV การรับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับนั่นคือรับฝากต่อทะเบียนด้วยนะฮะมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอน รถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้หลังจากบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเอาคุณนพรตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะกรุณามารับเอกสารคืนได้ที่อุบลเซอร์วิส1997จะเข้ามาก็โทรเลยนะคะโทรแจ้งเลยค่ะ062 201 5510 062 201 5510 อุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่นะครับ มีความกังวลใจ panic นะฮะเป็นความวิตกกังวลใจว่า ลูกหลานมาจากเมืองนนท์นะฮะมาจากกรุงเทพมหานครจะ นำเชื้อมาฝากหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะพาลูกหลานไปตรวจเชื้อโควิด -19 หรือตัวเองก็มีอาการตอนนี้จมูกไม่ได้กลิ่นแล้วนะฮะลิ้นไม่รับรสแล้วนะครับกังวลใจว่าจะเป็นติดเชื้อโควิด -19 ไหมนะครับไปที่นี่ฮะทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียว อาจจะบอกว่าเป็นสถานพยาบาลเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของอีสานใต้ที่ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับว่าสามารถตรวจเชื้อโควิด -19 ได้ครับ โดยเขาจะมีการตรวจด้วยกัน2วิธีนะครับ1คือแบบ Rapid Test อันนี้เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายจากเลือดและก็โพรงจมูกครับรู้ผลภายในเวลา1ชั่วโมง 2 การตรวจแบบ RT-PCR นะครับอันนี้เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยตรงจากโพรงจมูกและก็คอรู้ผลภายในเวลา3ชั่วโมงครับ ท่านสามารถไปได้เลยนะครับผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ถ้าเผื่อตรวจทั้ง2วิธีรวมแล้วก็ 5,800 บาทนะครับราคานี้รวมค่าแพทย์และก็ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วครับนะฮะ ไปที่สอบถามรายละเอียดครับ045 280 040 045 280 040 กับโรงพยาบาลราชเวชครับอุบลราชธานีเรานะครับ ในขณะเดียวกันผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ